สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ โฟก็จะมา ให้กำลังใจ <laughs> มาพูดให้กำลังใจ แล้วก็แบบว่าคือ มาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ ที่แบบคือตอนนี้นะคะ ใครๆที่กำลังแบบว่ามีอารมณ์แบบว่าเบื่อหน่ายนะคะ มีอารมณ์แบบว่า ท้อแท้หมดอาลัยตายอยากกับการแชทนะคะ ไม่อยากจะแชทอีกต่อไปแล้ว รู้สึกเบื่อเหลือเกิน แบบว่าคือแชทไปก็เจอแต่แบบว่า พวกกะโหลกกะลาปลากระป๋องพวกบ้าเซ็กพวกแบบว่าคือมันมันไม่เจอสักทีอ่ะคือมันไม่โดนสักทีคือคุยไปยังไงมันก็ไม่โดนมันไม่โดนใจสักทีมันยังไม่เจอคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะโฟก็เลยแบบว่า อยากจะให้กำลังใจนะคะว่าคือวิธีการจัดการกับอารมณ์เบื่อหน่ายหรือว่าแบบคืออารมณ์หมดอาลัยตายอยากหรือว่าจัดการกับอารมณ์ช่วงแบบว่า วันแบบว่าเขาเรียกอะไรคือผู้หญิงทุกคนจะมีนะคะคือวันนั้นของเดือนน่ะคือทุกคนจะเป็นมันมันเขาเรียกว่าคือแบบว่าคือมันเป็นโรคแบบคือบางคนเป็นอาการหนักเลยนะเป็นแบบว่า พี เอ็ม เอส อะไรประมาณนี้เป็นโรคแบบที่ ที่แบบว่า อารมณ์หงุดหงิดอารมณ์แบบว่าคือเบื่อหน่ายวีนแตกช่วงที่แบบว่าใกล้วันนั้นของเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะยิ่งแบบว่าคือเป็นช่วงที่แบบว่าอ่ะยิ่งเราแชทเราเจอแต่พวกแบบว่า บ้ากามเจอแต่แบบว่ากะโหลกกะลาอะไรเงี้ยนะคะแบบว่าคือหลายๆคนนะคะก็จะแบบว่าคือเกิดอาการแบบว่าคือเบื่อหน่ายอ่ะจะคือท้อละไม่อยากจะแชทต่อไปไม่เอาไม่เอาไม่เอามันละผัวฝรั่ง นะคะคือหลายๆคนโฟเชื่อว่าทุกคนมีอารมณ์นี้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะวันนี้โฟจะมาบอกวิธีการจัดการ กับอารมณ์แบบนี้นะคะคือคือเรื่องแบบเนี้ยคือมันเกิดขึ้นได้กับทุกทุกคนแหละใครๆก็มีแหมใครจะแบบว่าคือแบบมีอารมณ์แบบว่าหุ้ย motivate ตลอดเวลามีพลังใจแบบว่าคือเต็มร้อยตลอดเวลาเป็นไปไม่ได้นะคะคือชีวิตคนเรามันมีแบบคือมันมีขึ้นมีลงอ่ะคืออารมณ์มันก็แบบว่านะ มันก็แบบว่าคือมันไม่คงที่อ่ะมันต้องมีแบบว่าคือช่วงจังหวะที่มันเฟลช่วงจังหวะที่มันแบบ อ่อนแรงอ่อนล้าไม่มีกำลังใจไม่แบบไม่อยากจะทำอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าเบื่อเหลือเกินนะคะ สำหรับโฟนะคะเวลาที่แบบ แต่โฟถามว่าจริงๆแล้วโฟเป็นคนที่แบบว่าคือ เจออะไรที่แบบหนักๆเยอะนะเจอเยอะแล้วก็มันจะมีทุกทุกช่วงตลอดแบบว่าคือทุกช่วงชีวิตอะมันจะมี แบบแบบนี้นะคะเวลาที่โฟเวลาที่โฟแบบอารมณ์แบบ feel แบบว่าคือ feel feel มันไม่ได้อะคือ feel มัน มัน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 ท้อแท้มันรู้สึกแบบว่า เอ่อ น้อยใจในวาสนา <laughs> อะไรแบบนี้ คือแบบว่าทำไมฉันจะต้องแบบว่าคือเหมือนทำอะไรแล้วก็พยายามมากกว่าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบเมื่อไหร่เราจะไปถึงจุดจุดนั้นสักทีอะไรเงี้ยมันมีแบบว่าคือช่วงช่วงนึงที่โฟแบบว่าล้มเหลวกับชีวิตนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่แบบว่าคือนะคะค่ะอกหักจากแบบอกหักจากฝรั่งนั่นแหละมีมีเหมือนกันคือแชทแล้วออกเดทแล้วไม่คือไม่สมหวังคือเราคาดหวังไว้แล้วทีนี้มันเฟลนะคะคือโฟทำยังไง เอ่อ สิ่งที่โฟจะเริ่มต้นนะคะโฟจะเริ่มต้นจากการแบบ ตั้งสติก่อน โฟจะตั้งสติโฟจะนั่งแบบ ปิดการสื่อสาร กับคนทั้งโลกคือโฟจะใช้เวลาอยู่กับตัวเองแบบ ประมาณแบบ เอ่อ หนึ่งหนึ่งวันนะคะหนึ่งวันแต่คือโฟจะไม่ปิดตัวเองนานนะคะเพราะว่าคือการที่ถ้าเรายิ่งมี feeling แบบนี้มีอารมณ์แบบนี้แล้วอยู่กับตัวเองนานๆนะคะมันจะยิ่งทำให้แบบคือแย่ลงคุณจะมองไม่เห็นหนทางเลยมันจะเหมือนประมาณว่าคือเรานั่งอยู่ในอยู่ในห้องมืดอะที่ไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างคือหาทางออกไม่เจอนะคะแต่ว่าวิธีการที่แบบว่าคือเราตั้งสติคือเราอยู่กับตัวเองนั่งพิจารณาพิจารณาพิจารณาแบบพิจารณาตัวเองพิจารณาอารมณ์ก่อนว่าณณตอนนี้คือเรารู้สึกยังไง เรารู้สึกแย่ใช่ไหม เราอยากร้องไห้ใช่ไหมร้องไห้ ถ้าอยากร้องไห้ร้องไห้เลยนะคะโฟจะไปทำโฟจะทำแบบนี้บ่อยคือเวลาโฟรู้สึกแบบว่าคือถ้าเศร้าอะไรเงี้ยโฟจะร้องไห้เลยโฟจะร้องไห้ออกมาร้องไห้ออกมาแล้วทีนี้ พอหลังจากนั้นนะคะ โฟก็จะเริ่มลุกขึ้นมาแล้วเริ่มลุกขึ้นมาแล้วส่องกระจกมองตัวเองนะคะมองหน้าตัวเองในกระจกว่า ยิ่งร้องไห้หน้าตาบวมฟูมฟายแบบโหแบบคือเห็นตัวเองในกระจกคุณต้องมอง แบบจ้องสายตาไปที่กระจกแบบว่าทำไมแกขี้เหร่จังวะอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วโฟก็จะมองว่า มันมันเป็นภาพที่แบบไม่น่าดูมันเป็นภาพที่ไม่สวยงามเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นโฟก็จะเริ่มล้างหน้าล้างตาอาบน้ำแล้วก็โฟจะเริ่มทำสวย นะคะการการปรับอารมณ์นะคะทำเพราะว่าเวลาที่โฟทำสวยเวลาที่แบบว่าคือโฟแต่งหน้าแต่งตัวนะคะแล้วก็ออกไปข้างนอกแล้วทีนี้โฟก็จะเริ่มออกไปข้างนอกออกไปข้างนอกไปทำอะไรโฟก็จะไปเดินชิลๆนะคะไปเดินช้อปปิ้งไปเดินดูของสวยๆงามๆแล้วก็ไปร้านหนังสือคือเราเป็นคนชอบอ่านหนังสือโฟก็จะไปร้านหนังสือแล้วก็จะไปหาหนังสือดีๆมาอ่านหนังสืออะไรก็ตามคือณณช่วงเวลานั้นคือเราเป็นคนโสดนะคะโฟก็จะหาหนังสือเกี่ยวกับความโสดว่าคือโสดยังไงให้เป็นสุขอ่าช่วงนั้นนะคะโสดยังไงให้เป็นสุขแล้วก็ หนังสืออะไรก็ตามที่มันเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเองว่าคือปรับอารมณ์ยังไงคือแบบ มันมีหนังสือแบบเป็นหนังสือคล้ายๆพวกธรรมะแต่ไม่เชิงธรรมะร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเป็นหนังสือแปลว่าสุขหรือ ทุกข์หรือสุขอยู่ที่ใจกำหนดให้เป็นมันจะมีหนังสือแบบนี้ค่ะแล้วโฟก็จะเริ่มเอามาอ่าน พอมาอ่านเสร็จแล้วทีนี้โฟก็จะเริ่มหาแบบคือฟังเพลงที่มัน เพลงที่เราชอบนะคะเพลงที่มันแบบว่าคือสร้างแบบคือทำให้เรารู้สึกดีขึ้นนะคะคือโฟจะพยายามแบบว่าคือแบบคือทำทำทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่ที่จะแบบว่าคือ boost โฟต้อง boost ตัวเอง boost อารมณ์ให้แบบว่าคือมันแบบ ให้มันแบบยังไงก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้ฉันแบบว่าคือเริ่มดีขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะคะโฟก็จะไปแบบว่าคือไปสปา ไปสปาไปฟิตเนสนะคะ เอ่อไปซาวน่าเพราะว่าการที่แบบว่าเหงื่อออกนะคะการที่แบบว่าคือเราถ้าถ้าออกกำลังกายหรือว่าแบบ